ในวันนี้พบกับผม The NOTS Indy ผมจะมาเล่น dandyworld กันอีกแล้ว โดยที่ในครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าตัว Scraps กันเลยนะครับ ตัวแมวกระดาษเดินช้านะครับที่มีความสามารถในการดึงหางเข้าเพื่อนนะ และในตอนนี้ตัวของนางก็มีความสามารถใหม่แล้วนะ ซึ่งตัวของนางเนี่ยจะสามารถยิงหางเข้าเครื่องปั่นได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูซิว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถไปได้ถึงกี่ชั้นกันแน่นะครับ และก่อนที่เราจะไปกันนะครับผม เดี๋ยวให้ทุกท่านนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอไปที่หน้าล็อบบี้ก่อนเลย go มาแล้วเหมียว ในตอนนี้เราก็อยู่กับ Scraps เป็นที่เรียบร้อยและกับเจ้าแมวหกเหลี่ยมนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูซิว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถไปได้ถึงกี่ชั้นกันแน่นะ เพราะว่าในตอนนี้นะครับเจ้าตัวแมวของเรานะ ก็ถูกปรับไปที่เรียบร้อยและทำให้นางเนี่ยมีความสามารถเพิ่มเติมมาหนึ่งอย่างนะ ซึ่งนั่นก็คือตัวของเธอนะครับจะสามารถยิงหางเข้าหาเครื่องปั่นได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ Scraps เนี่ย เพราะในตลอด สี่ห้า เดือนของ Scraps นะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เล่นโคตรยากเลยนะ เนื่องจากข้อจำกัดที่โคตรเยอะนะครับผมอย่างเช่นเดินช้า skill check ต่ำแล้วก็ skill เนี่ยก็ใช้ได้แค่เพื่อนอย่างเดียวนะครับผมจึงทำให้ตัวของเธอนะครับผมมีคนเล่นตัวนี้นะ น้อยมากๆอ่าน้อยมากๆเลยเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะครับ แต่พอเราปรับใหม่นะครับ เหมือนว่าคนเล่น Scraps เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าเพิ่มขึ้นมาแน่นอนอ่าโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าในส่วนของค่าคุณสมบัตินะครับผมอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน ก็ยังอยู่ที่ สอง ดาวเหมือนเดิมในส่วนของวิ่งเร็วแล้วก็ skill check นะครับผมอันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่เลย แต่ผมอยากให้นางเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยก็ยังดีนะ จะได้แบบว่า perfect ซะหน่อย โอเค ก็จะมีประมาณนี้เลยอ่าแล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวนี้เลยดีกว่านะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะตึงแค่ไหนกันเชียว พอดีแบบว่าผมเนี่ยคันไม้คันมือแหละ และในรอบนี้นะครับ ticket ที่ผมใช้ในครั้งนี้นะ ก็เหมือนเดิมเลย นั่นก็คือรีโมทและก็แว่นขยายนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาตี้กันเลยดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมขอฝาก fan art แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกันเลย let's go ไปแล้ว ก็กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับช่วง fan art นะ ไหนดูซิว่าในแต่ละรูปเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยอ่าแปลกไปเลยนะครับผม อันนี้เลยนะครับผมแต่ละรูป อันนี้ก็วาดสวยเลยนะ อ่า แปะไปเลยทีละรูปทีละรูป มีประมาณสิบกว่าภาพเลยนะ โอเค ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผมสำหรับ fan art ที่ส่งมาสำหรับวันนี้ โดยรวมก็ถือว่าสวยเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราตัดไปที่ Scraps ก่อนเลย ไปแล้ว โอเค เอาละในตอนนี้เราก็อยู่กับ Scraps เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูซิว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะตึงแค่ไหนกันเชียวเลยนะ หรืออาจจะดีแค่ไหนกันนะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า รออีกประมาณสามวินาทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาเครื่องปั่นกันเลย เอาละ let's go ไปกันเลยกับชั้นแรกนะครับผม ซึ่งในชั้นแรกเนี่ยก็มีเจ้าตัวดักหนึ่งตัวเลยนะ มาเดี๋ยวผมขอไปสำรวจเครื่องกันเลย เหมือนว่าผมเห็นแวบๆอ่ะเครื่องปั่นอ่ะ ตรงนี้ไงอาจเจอแรกเครื่องปั่นสองเครื่อง อ่าเดี๋ยวผมขอยิงหากันเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติปรับใหม่นะ
Okay.
อ่า นี่เลยนะครับผมและก็ไม่พอนะเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถมองเห็นเครื่องปั่นหลังกำแพงได้หรือทะลุกำแพงได้นะครับผมซึ่งก็จะไฮไลท์ออกมาเป็นสีขาวๆเลยนะก็ถือว่าดีเลยนะครับผมเอาไว้แบบว่าหาเครื่องปั่นกรณีแบบว่าอยู่ในห้องมืดนะอ่านี่ปั่นกันเลยตอนนี้ผมก็เคลียร์ไปทั้งหมดประมาณสองเครื่องเรียบร้อยมารีบไปเคลียร์ให้เสร็จก่อนแล้วก็รีบหนีเลยดีกว่านะเอาละรีบวิ่งแล้วก็ใครตุยอ่ะเฮ้ยฮัลโหลผู้ใดตุยกันหนอคอสโมเหรอ ไม่ใช่คอสโมโอเคคอสโมของเราก็รอดไปแล้วก็เดี๋ยวผมทำการยิงหางเลยดีกว่ามาขอหน่อยอ้าว เกิดอะไรขึ้นโอ้โหแหลก <laughs> เน็ตเน่าเน็ตผมเน่า โอ้โหแล้วก็ตอนนี้นะครับคอสโมของเราเนี่ยก็เหลือแค่หนึ่งหัวใจซะและเปิดมาก็เจ็บแล้วนะคอสโมเนี่ยสงสัยเธอประมาทบ่อยเดี๋ยวเล่นกันต่อเลยพอดีผมเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะไปถึงชั้นที่ยี่สิบนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยก็เดินช้ามากเออช้าอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้าศูนย์ แล้วก็วิ่งอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ก็บอกเลยว่าช้านิดหน่อยแต่ไม่ได้ช้ามากเหมือนคอนนี่เอาละ เดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องต่อไปเลยดีกว่านะโดยการแบบว่าเอาเมาส์เลื่อนนะครับผมเพื่อทำการสอดส่องหาเครื่องปั่นนี่ไงโอ้โหตกใจ ไอเด็กนี่เด็กนี่โผล่มาเฉยเลยเอาซะแบบว่าขวัญเสียเลย เอาล่ะรีบหนีรีบหนีแล้วก็ยิงหากันเลยดีกว่านะมาไปเร็วมาเร็วแล้วก็เคาะกันเลย โอเคเจอแล้วสองเครื่องตรงนี้ซะด้วยโอ้โหของดีปั่นเลยดีกว่าแล้วก็เจ้าเด็กน้อยรีบไปปั่นแถวนี้เดี๋ยวฉันจะปั่นแถวนี้เองเด็กน้อยของเราก็ทำการสุ่ม buff แหละซึ่ง buff น้องที่ได้มาก็บอกเลยว่าเกลือมากคือไม่ได้ buff สีม่วงแต่ได้ buff สีเขียว อู้อู้ใครเห็นน่ะโอ้โหเจ้าเด็กนี่อุ้ยไอเด็กนี่ทำผมเจ็บไปหนึ่งทีแหละคือแบบว่าชั้นที่สองมานะครับผมเรื่องของผมเนี่ยก็เหลือแค่ประมาณ โอ้โอ้โอ้อะไรกันครับเนี่ยผมต้อง save ตัวเองแล้วแล้วก็เก็บยาก่อนละกันแต่ดีนะที่ยาอยู่อ่ะเอาดี โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณ dandy ที่ให้ยาในชั้นนี้อ่ะถ้าเกิดไม่ให้ยานะครับผมผมก็ตุยเย่แล้วมารีบไปเคลียร์เลยเหมือนว่าเด็กของเราเนี่ยจะแย่งเครื่องผมเรียบร้อยแล้วเอาล่ะรีบหนีกันเลยแล้วก็ป๊อปปี้ตุยเย่ไปชั้นนี้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยขอยิงหากันเลยเพื่อเอาตัวรอด เอาล่ะ Scrap เพื่อนรักมายิงหาตัวเองแล้วก็เด็กด้วยรีวิ่งโอเคตอนนี้ก็เหลือประมาณแค่สี่คนแล้วเหรอเฮ้ยแป๊บเดียวเองนะครับผมสี่คนแล้ว เออฉันหวังว่าในชั้นต่อไปเนี่ยยาคงมาแล้วขอเป็น bandage ซะหน่อยหรือไม่ก็ medikit แต่ตอนนี้คอสโมของเราเนี่ยต้องการ medikit อย่างมาก มาตรงนี้มีเครื่องปั่นสองเครื่องกันเลยเชียวโอ้โหของดีต้องปั่นก่อนแล้วก็ทำไมเด็กต้องมาแย่งของผมด้วยอ่ะ เฮ้ยเครื่องปั่นอยู่ตรงนี้ก็มีโอเคเจอแล้วเครื่องที่สาม ขอปั่นก่อนละกันเหมือนว่าเด็กของเราเนี่ยจะหนีเจ้าตัวลูกโป่งใช่ไหม อ่ะหนีไปแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เหมือนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย skill check ของนางนะครับผมก็อยู่ที่ สอง ดาวเอง ห้องค่าจะเล็กมากเลยนะ ถ้าเกิดใส่ไอ้แว่นขยายไปด้วยอ่ะ แต่สำหรับผมนี่คือแบบว่าชิวๆ เพราะว่าผมเนี่ยแม่นมากไอ้เรื่องการกด skill check อ่ะ อ่ะเรียบร้อยครับผม เครื่องที่ สอง ก็สำเร็จเรียบร้อย แล้วก็หาเครื่องที่ สาม โอ้โห โอ้โห อะไรกันเนี่ยสองตัว Scrap รีบวิ่งเลยเจ้าแมว โอ้โคล่าขอเก็บก่อนละกันของดีต้องมีก่อน มาคอสโมระวังด้วย ตอนนี้ทวิสเต็ดเนี่ยอยู่ข้างหลังผมประมาณ สองสาม ตัวเลย มารีบวิ่งเลยนะครับผมรีบวิ่งเลยตอนนี้ stamina ผมเนี่ยก็หมดเกลี้ยง หมดเหลือศูนย์มายิงหางเลยนะครับผมขอก่อนละกันไปแล้ว bye bye กับชั้นที่ สี่ easy มาก แล้วก็ในชั้นนี้นะครับ โอ้โห dandy ขายจนคอสโมของเราเนี่ยโมโห แล้วก็ส่งเอโมจิเป็นรูปแบบว่าโกรธแล้วนะครับผมตอนเนี้ยคือเขาไม่พอใจนะครับที่ dandy ของเราเนี่ยไปขายอะไรไม่รู้นะครับผมที่ไม่ใช่ยาหรือไม่ได้คลิกเลย จนคอสโมเนี่ยรับโบได้ เอาละเจอกันอีกแล้วลูกโป่งใช่ไหม โอเค ขอขอเครื่องกันเลย เด็กอย่าแย่งนะ ขอร้อง โอ้โหจัตตานี่อายามาแล้วก็เจอยานะครับผมในชั้นนี้ เอาล่ะคอสโมคือต้องรีบไปเก็บยาแล้วนะเหมือนว่าเธอเนี่ยใกล้จะขิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค แล้วก็ตรงนี้มีอะไรไหม มีเครื่องปั่นหนึ่งเครื่องอยู่ข้างหลังรีบไปเคลียร์กันเลย เหมือนว่าคอสโมของเราเนี่ยจะไม่มาแถวนี้ใช่ไหมเหมือนว่าเขากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เอาละเครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนู้น Scrap ตามผมมา เมื่อกี้นี้ผมเจอเครื่องปั่น แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเด็กของเราก็แย่งไปที่เรียบร้อยแหละอ่าคอสโมคอสโมรีบกลับลิฟต์เลย ตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ปั่นเครื่องเรียบร้อยแล้ว และต่อจากนี้เนี่ยนายก็ต้องรอตรงนี้แล้วนะ เข้าใจไหม แล้วคอสโมของเราก็คือแบบว่าอะไรเนี่ย กระดึบกระดึบกระดึบแล้วก็กระดึบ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 อือหือ อ่ะคอสโมหายปกติแหละ โอเค ชั้นที่ห้าชั้นนี้เป็นชั้นที่ผมเกลียดมากที่สุดเหมือนว่าผมเนี่ยจะเจอยาซะแล้วสิไอ้ยะแล้วก็ smoke bomb ระเบิดควัน แล้วก็ในชั้นนี้นะครับ ผมก็เจอโรเจอร์ซะด้วย บอกเลยว่า easy แล้ว ตอนนี้เด็กของเรานะครับผมก็ส่งสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังรอให้คอสโมเนี่ยไปหายา แต่ถ้าว่าคอสโมนะครับผมก็อยู่แถวนี้ไม่ออกไปไหน เหมือนจะระหวัดระแวงอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละโรเจอร์แล้วก็มีเครื่องปั่นด้วยสำรวจก่อนเลย โอ้โห ทีแกนมาว่ะ เฮ้ย stamina ผมหมด หมดได้ไงตอนนี้ เฮ้ย อย่า มา มารีบวิ่งรีบวิ่ง แล้วก็แอบแป๊บหนึ่งโอเค อย่าให้มีครั้งที่สองนะทีแกน
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ ขอโทษขอโทษ
ตรงนี้มีไหมเหมือนว่าตรงนี้น่าจะมีนะข้างหลังเนี่ยสองสามเครื่องเจอแล้วหนึ่งเครื่องแล้วก็ตรงนี้หนึ่งเครื่องแล้วก็ขอเก็บก่อนละกันโอ้มีหนึ่งเครื่องตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ปั่นต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะปั่นตรงนี้เลยสามเครื่องนะครับผมคนเดียวคนเดียวตัวเดียวอย่างตึงเฮ้หวัดดีเพื่อนเมื่อกี้นี้เพื่อนทำอะไรแถวนี้อ่ะเพื่อไปหาของเหรอหรือไปหาไอเทมแต่สำหรับตัวนี้นะครับก็มีแค่แคปซูลโง่ๆอันหนึ่งเรียบร้อยครับผมมาชั้นที่ห้าก็ลุกล่วงเอาล่ะคอสโมของเราก็ฮิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหดีใจอย่างมากแล้วก็ในชั้นนี้นะครับผม dandy ก็ขายของดีแล้วนี่แหละ ของดีที่ผมต้องการนั่นก็คือ bandage หรือไอพาสเตอร์นายทำได้ดีมากเลย dandy ตอนนี้คอสโมของเราก็ happy แล้วเนี่ยจนพูดว่าเย้ดีใจแล้วนะครับผมเอาล่ะเหมือนว่าในชั้นที่หกเนี่ยผมจะเจอเครื่องปั่นที่อยู่ใกล้ที่สุดนะตรงนี้เลยสองเครื่องโอ้โหแล้วก็ในชั้นนี้นะครับเราก็เจอป๊อปปี้ อ่าตรงนี้ประมาณอีกสามเครื่องสี่เครื่องแล้วก็มีเจเกด้วยในชั้นนี้อ่ะรีบเคลียร์กันเลย แล้วก็ไปหาเจเกนะครับผมพอดีเจเกเนี่ยกำลังเหงาหงอยกำลังหาใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นเพื่อนมาเจอเครื่องปั่นแล้วเดี๋ยวผมขอยิงหางกันเลยเพื่อไปเร็วมาเร็วมายิงโอเคยิงได้ครับผมแล้วก็เคลียร์ตรงนี้เลย อ่าละเรียบร้อยแล้วก็ผมเจอแหละโอเคตอนนี้ผมก็เจอเจเกแหละและก็หลอดของนางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณอู้หูโอ้ไม่นะไม่นะผมโดนไล่ล่าไอ้เจเกมาล่าผมแล้วทุกคนรีบหนีเลย แมวด้วยอุ้ยหนีก่อนโอ้โหเกือบแล้วเราหนูหนูรีบวิ่งโอ้โหคอสโมของเราบาดเจ็บโดนเจเกตบโอ้ยเสียหัวใจไปหนึ่งดวงซะแล้วเอาละรีบปั่นกันต่อเลยดีกว่านะเหมือนว่าในชั้นนี้เนี่ยก็จะชิวโอ้โหไม่ชิวแล้วมั้ง เฮ้ยตอนนี้โดนไล่ล่าจากผีเสื้อ อู้หูหู อะไรเนี่ยเรียมเก่งผีเสื้อโอเคสงบแล้วมั้งเอาละสงบแล้ว ผีเสื้อมาแถวนี้ใช่ไหม โหลงอกไปทีนึกว่าจะมาแถวนี้มาเคลียร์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 เจ้าหนูเจ้าหนูไปปั่นตรงนั้นหน่อยได้ไหมเนี่ยตรงนั้นน่ะไอ้ตรงโต๊ะนั้นน่ะเออฝากปั่นหน่อย อ้าวใครเจ็บอ่ะคอสโมเหรอเฮ้ยสับสนแหละอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับผมเหมือนว่าตรงนี้นะครับผมไอ้ตรง ไอ ดี จะไม่มีใครปั่นนะเดี๋ยวผมขอรีบไปปั่นก่อนดีกว่านะพอดีแบบว่าตรงนี้เนี่ยอันตรายสุดแหละมา รีบปั่นให้เสร็จก่อนเลยแล้วก็อย่าวิ่งโอเคโอ้โห ตกใจ ไอ้ผีเสื้อ มันจะล่าผมแล้วเจอแรกเครื่องปั่นแล้วก็ระเบิดควันนะครับผม อ่ะเก็บเก็บแล้วก็ปั่น โอเคใช้ให้หมดเลยมาเจ้าแมวหมุนๆอ่าอีกนิดเดียวก็จะเต็มเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมโอเครีบวิ่งรีบวิ่งมาวิ่งให้สุดเลยโอ้โหตกใจไม่นะผมเจ็บมาขอยิงหากันเลยเพื่อเอาตัวรอดโอเคแล้วก็นี่คอนลิฟเลยดีกว่านะ เหมือนว่าผมเนี่ยจะเสียหัวใจไปหนึ่งดวง แล้วก็โอ้เย่ของดีต้องมาแล้วนั่นก็คือหัวใจซึ่งทุกคนเนี่ยก็เสียหัวใจไปหมดเลยยกเว้นเจ้าเด็กน้อยอ่าเจอแลกคอนนี่หนึ่งตัวแล้วก็กุ๊บโอ้โห ดีนะที่รู้ตัวทันอ่ะระวังกุ๊บด้วยอุ้ยอุ้ยเจ้ามือยาว หลบไปโอเค ลงอกไปทีตอนนี้เจ้ามือยาวนะครับผมก็ไปอยู่ห้องนั้นแหละโอเครีบหนีรีบหนีตอนนี้กรุ๊ปของเราก็ไม่เห็นผมว่า อู้หูยิงขาก็เลยโอ้โหเกือบแล้ว เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เกือบโดนดึงแล้วนะครับแต่ยังดีนะที่ผมใช้ skill ก่อนเออก็รอดตายไปตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นที่สิบแล้วนะครับผมก็อยู่แค่ประมาณแค่สี่คนเองนะอ่าก็ยังตึงอยู่นะครับผมแต่ถ้าว่าในชั้นนี้เนี่ย dandy ก็ขายสาย jump และก็ skill check นะขอซื้อก่อนแล้วกันคือซื้อไว้แก้ขัดนะเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นสเปาแน่นอนมาแล้วสเปาเห็นผมว่าเอาล่ะรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งโอเคเจอเครื่องปั่นและผมขอดึงก่อนแล้วกันแล้วก็รีบปั่นกันเลยโอเคสเปาตามลาผมไม่หยุดเลยมาแอบให้ทัน ไปให้พ้น โอเคไปพ้นสักทีคือในชั้นที่สิบนะครับผมก็เจอตัว main หนึ่งตัวเลยนะอ่าสเปานั่นเองซึ่งมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวมากตรงนี้มีสองเครื่องเลยนะ โอ้ลูอี้แอบแป๊บมาเจ้าเด็กมาทำอะไรแถวนี้โอ้โหแล้วก็ล่อตีซะด้วยอะไรวะ อย่ามาแถวนี้ใช่ไหมโอ้โหอย่าล่ออย่าล่อเด็กหนูอย่าล่อคือตอนนี้นะครับผมไม่สามารถปั่นเครื่องได้เลยแล้วก็ผมเนี่ยต้องหนีจาก Twisted แล้วนะครับผมตอนเนี้ย คือไม่ไหวอ่ะเจอแรกเครื่องปั่นตรงนี้มีคอสโมแย่ง แล้วก็โอ้ยโดนไล่ล่าไอ้คมไฟไล่ล่าผมอะแล้วลูอี้ก็ล่าผมซะด้วยโอเคเคลียร์เครื่องสุดท้ายก่อนเลยเหมือนว่านั่นจะมีคนเจ็บโอ้ไม่นะสเปาอือหือสเปามาแถวนี้แล้วก็แล้วก็ปล่อยหนวดตรงเครื่องปั่นด้วยอ่ะเอาดีโอ้โหสเปาร้ายมาก โอเค ในที่สุดเราก็เคลียร์กับชั้นที่สิบสักทีแล้วนะ แล้วใครเห็นผมอ่ะโอ้โหเด็กเด็กไม่ไม่ stamina หมดได้ไงตอนนี้โอ้ยโอ้ยเสียหัวใจไปเลยอะไรกันครับเนี่ยผมเสียหัวใจไปหนึ่งดวง อุ้ยเด็กมาอีกแล้วแล้วใครเห็นผมไม่รู้ทีแกนโอ้โหทั้งแม่ทั้งลูกเลย สองแม่ลูกนี่ไอ้เฮ้ยเฮ้ย มันมาไม่หยุดเลยนะ เอาดีโอ้ยโดนตบซับ ไม่นะเดี๋ยวผมขอยิงหาตัวเองก่อนเลยเพื่อเอาตัวรอดแต่ตอนนี้คือเด็กมันล่าผมไม่หยุดเลย โอ้ย อีกแล้วคือตอนนี้นะครับผมเนี่ยไม่อยากเผชิญหน้ากับ Twisted แล้วเพราะว่าเรื่องของผมนะครับก็เหลือแค่หนึ่งผมคิดว่าในชั้นนี้เนี่ยผมคงไม่ตุยนะถ้าเกิดผมตุยก็มันน่าเกลียดเกินไปใช่ไหมเพื่อนรัก ไม่ตอบสงสัยเพื่อนน่าจะกังวลรีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นเพื่อนฝากเฝ้าหน่อยลาดราวหน่อยนะฉันกำลังปั่นเครื่องอยู่ฉันไม่ว่างเอาล่ะรีบวิ่งรีบวิ่งมามาว่าเด็กเนี่ยจะดักแถวนี้ใช่ไหมโอ้ยิงหากันเลยโอ้โหเกือบแล้วรอดตัวไป ตอนนี้ผมก็เสียหัวใจไปหนึ่งดวงแล้วก็ dandy เนี่ยจะขายของดีไหม
Nice.
โอ้ขอบคุณ dandy ที่โปรดปรานอ่าในที่สุดเราก็มี bandage มาแล้วแล้วก็ heal เป็นเลยหนึ่ง เอช พี โอ้โหต่อชีวิตได้อยู่อีกประมาณหลายชั้นเลยก็ถือว่าดีเลยนะ โอ้โอห้องมืดแล้วก็ไม่พอนะครับผมสเปายังมาอีกด้วย อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันดวงดีขนาดนี้ คือตอนนี้นะครับผมรู้สึกแบบว่าสเปาเนี่ยจะมาทีอย่างมาก แล้วใครไม่รู้นะครับผมเห็นผม อ่าป๊อปปี้มาแล้ว โอ้ยไม่นะ stamina ผมหมดได้ไงเนี่ย แล้วก็ป๊อปปี้ของเรานะครับผมก็จะล่าผมไม่หยุดเลย มาเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ยินเสียงตัว main สักตัวหนึ่งอยู่แถวนี้ใช่ไหม นั่นไงตัว Scrap ซะด้วยโอ้โหเสียวเลยขอรีบไปเคลียร์แถวนี้ก่อนเลยโอ้โหโอ้โหโดน jump scare โอ้ยแอบก่อนเมื่อกี้นี้ผมโดนดักเลยนะ มาป๊อปปี้คงไปที่อื่นแล้วมั้งเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์แถวนี้ก่อนเลยแล้วก็ยิงหางเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็ว อู้สวยแล้วป๊อปปี้ยา โอ้โห ดีนะที่มันไปอ่ะมาแล้วก็เหมือนว่าสเปาเนี่ยจะเดินมาแถวนี้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยใจเย็นสเปา อ่ะเจอแล้วหนึ่งตัวตรงนี้โอเคเครื่องที่ห้าก็สำเร็จเรียบร้อยมาเดี๋ยวผมขอไปแอบที่ safe zone เลยดีกว่านะหลังจากนี้เราก็รอเพื่อนเลยดีกว่านะครับผมโอเค แล้วก็คอสโมของเราก็ฮิวให้แล้วโอ้ thank you โอเคก็ผ่านไปทั้งหมดประมาณสิบห้าชั้นแล้วนะครับผมรู้สึกแบบว่าตอนนี้เนี่ยคนก็หายไปหนึ่งคนแล้วนะจากประมาณสี่คนอ่าคอสโมก็ยังอยู่มาในชั้นที่สิบห้าเนี่ยมันจะมีอะไรกันนะเดี๋ยวขอดูกันเลย โอเคดานนี่และแล้วก็เหมือนว่าในชั้นนี้เนี่ยผมจะได้ยินเสียงแอสโตแล้วก็เสียงฝีเท้าของแอสโตนะครับผมมารีบไปเคลียร์เครื่องตรงกลางก่อนเลยอันตรายสุดและแล้วก็โอไม่นะอ้าวคนตุยเย่นะครับผมในชั้นนี้เอาล่ะตอนนี้ก็เหลือแค่สองคนสุดท้ายนะฉันหวังว่าในชั้นนี้เนี่ยแอสโตคงจะไม่ล่าผมนะเพราะเรียบร้อย อู้หูมาแล้วแอสโตสวยแล้วเราเฮ้ยใครเห็นน่ะโอ้โหคอสโมสองตัวเลยเฮ้ยอย่านะอย่านะรีบแอบรีบแอบรีบแอบโอเค ลงอกไปแล้วรอบหนึ่งแอสโตมาอีกรอบว่ะอืมใจเย็นแอสโตบล็อกเทนมาอีกแล้วอืมมาอีกแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวผมขอยิงหางเข้าหาเครื่องปั่นแล้วแต่ว่าหาจุดไม่เจออาจเจอจุดแล้วเดี๋ยวผมขอรีบวิ่งแถวนี้ อ่าไปอย่างรวดเร็วนะครับผม แล้วก็เหมือนว่าแอสโตนะครับผมจะมาแถวเดิมใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นหนูคือผมมีปัญหาตรงนี้ตลอดเลยแล้วก็ โอ้โหบล็อกเห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ stamina หมดโอ้โหใช้ไม่ทัน มาอีกแล้วบล็อกเทน สิบห้าชั้นก็ทุลักทุเลและตอนเนี้ยผมต้องมารับมือกับ Twisted ประมาณ สี่ห้า ตัวเลยนะในชั้นนี้แล้วก็เหมือนว่าเจ้าเด็กของเรานะครับก็เสียเลือดไปแล้วประมาณสองรอบแต่ผมเนี่ยห้ามโดนเลยนะครับถ้าเกิดผมโดนเนี่ยก็ตุยเย่ไม่เหลือแหล่เอาละรีบไปเคลียร์แล้วก็ไปกันเลย คอสโมก็ไล่ล่าผมแล้วแต่ไม่นะไอ้บัฟโกโจนี่ เอาละยิงหางกันเลยแล้วก็รีบไปให้สุดเลยนะเช็คก่อนลาดลาวแป๊บ ไม่มีตัวอะไรขัดขวางก็ไปกันเลยเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จนะครับแต่ผมเนี่ยก็ต้องรับความเสี่ยงหน่อยนะซึ่งไม่รู้ว่าจะมี Twisted มาอยู่แถวนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันลาผมอู้อู้ตุยเย่อะไรเนี่ยเฮ้ย ผมจบแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ชนบล็อกเทนเฉย อ่ะ ผมก็ทำได้แค่ สิบสี่ ชั้นเอง คือมันน้อยมาก น้อยเกิน โอ้โห สิบสี่ ชั้นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ โดยส่วนตัวเลยนะ Scrap ปรับใหม่นี้นะครับผมก็ดีเลยนะ โดยส่วนตัวนะ แต่ก็ยังมีข้อเสียเล็กน้อยนะ นั่นก็คือตัวของเธอเนี่ยค่อนข้างจะวิ่งช้ามาก ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากเลยนะสำหรับแบบว่านี้นะครับผม อ่า โอเคก็จบไปที่เรียบร้อย เอาล่ะ ก็ขอทุกท่านนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมกับ dandyworld โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับผม ไปกันเถอะไปแล้ว